สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ออร์คิด by เจสสิก้ากันอีกแล้วจ้ะ ก็ตอนนี้เหงื่อแตกมาก อยากจะบอกว่าการจะถ่ายรูปภาพกล้วยไม้สวยสักรูปหนึ่งเนี่ยคือมัน ร้อนมากเหงื่อแตกมากเพราะต้องถ่ายกับแดด ดูดิ คือแบบร้อนจริงๆ กว่าจะได้แต่ละภาพสวยๆนะแบบยาก คือถ้าแดดร่มภาพก็ไม่สวย ถ้าแดดแรง ภาพสวย คนถ่ายก็ร้อนอย่างนี้แหละค่ะเหงื่อแตกภาคเหงื่อเปียกหมดแล้วนะ กว่าจะได้หนึ่งคลิปหนึ่งภาพเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นกล้วยไม้ชนิดไหนแต่ว่าบอกเลยว่าเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายมาก นี่ คุ้นๆกันไหมเคยถ่ายไปแล้วเมื่อปีที่แล้วแต่วันนี้เรากลับมาถ่ายซ้ำแล้วก็เราจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังด้วยเกี่ยวกับต้นไม้ กล้วยไม้ต้นนี้โอเคกลับกล้องก่อน นี่ เรามาชมความงามของเขาเลย นี่ อันนี้ก็อยู่ในกระถาง8 นิ้ว นี่กอเขาคือใบสวยมาก ตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษก็คือขอบใบด่าง เห็นไหม เห็นปลายใบเหลืองๆไหมนี่คือขอบด่างของเขานะคะด่างทุกใบ ด่างทุกใบเลย เราดูใบ ขอบด่างทุกใบ ก็ เรามาดูดอกกัน กล้วยไม้ตัวนี้มีชื่อเรียกญาญ่าวิกตอเรีย หวายญาญ่าบ้านเราจะเรียกกันว่าหวายญาญ่า หรือชื่อวิทยาศาสตร์นั้นจะเรียกว่าเดนโดรเบียมญาญ่าวิกตอเรีย ซึ่งเป็นลูกผสมที่ ทำไว้ในปี 2004 นะจ๊ะ เป็นลูกผสมของหวาย โซเนียเข้ากับหวาย อะไรนะเดี๋ยว วิวเจสัน ประมาณนั้น ซึ่งเหมือนที่เคยกล่าวไว้เมื่อคลิปก่อนๆแล้วครับว่าหวายโซเนียคือเป็นหวายที่เลี้ยงง่ายที่นี่เขา เป็นกลุ่มที่เอาไว้ทำไม้ตัดดอกไอ้พวกไม้ไหว้พระหวายบอมหวายโซเนียพวกนั้นก็จะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย พอผสมมาก็เป็นลูกตัวนี้ก็คือไอ้ตัวนี้ก็เป็นลูกที่เลี้ยงง่ายเหมือนกัน เขาก็จะเรียกว่าหวายญาญ่า ปกติแล้วใบเขาจะสีเขียวล้วนนะคะแต่ว่าชุดนี้จะเป็นขอบใบด่าง เห็นไหมคะ ก็ได้ใหญ่งามๆอย่างเงี้ย จะเล่าให้ฟัง <laughs> เมื่อปีที่แล้วมันจะตายค่ะ แล้วตอนเนี้ยพอมัน ปีที่แล้วมันมีเหลือแค่ลำเดียวอย่างเงี้ยลำประมาณเนี้ย ลำเดียวทีนี้ครับก็เลยให้หลานให้น้องไปปลูกไปที่หน้าบ้าน และเชื่อไหมว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้บำรุงอะไรทั้งสิ้นออกแดด 100% อยู่ที่หน้าบ้านแบบใต้สังกะสีจะจัดเลย แล้ววันนั้นก็ไปเจอว้ายทำไมมันออกดอกสวยจังน้องมันบอกว่า นี่ออกดอกทั้ง6ช่อเลยนะ พอทีนี้ อ่ะไปดูสิพอไปดูว้ายทำไมมันสวยขนาดนี้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะว่าทั้งบ้านหลังนั้นจะมีแค่กล้วยไม้ต้นนี้ต้นเดียวเท่านั้นที่อยู่หน้าบ้าน แล้วออกแดด 100% คิดดูสิว่ามันออกดอกเนี่ย จากปีที่แล้วอ่ะมันเน่าอ่ะ มันเหลือแค่ลำเดียว แล้วปีนี้ดูสิ พอมาปีนี้มันแตกกี่หน่อเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 แล้วมีตะเกียงอีก3จากปีที่แล้วที่ลำเดียวใกล้เน่า ก็เลยให้น้องไป พอปีนี้ เทวดาเลี้ยงออกมา8ลำ แถมตะเกียงอีก3 4 แล้วช่อดอกในรอบนี้ก็อยู่ที่1 2 3 4 5 6 6ช่อ 6ช่อนี่คือเทวดาเลี้ยง โนปุ๋ย โนการบำรุงใดๆทั้งสิ้น เนี่ยก็เลยบอกว่ามาเดี๋ยว ขอเอากลับบ้านไปก่อนนะ จะยืมไปถ่ายรูปอีกทีนึงถ่ายคลิปก่อน ก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้ชมกันนี่แหละว่า ไม้บางตัวเนี่ย ไม่จำเป็นต้องบำรุงดูแลรักษามันมาก ปล่อยมันทิ้งไว้เฉยแค่รดน้ำพอ หรือบางทีอาทิตย์หนึ่งยังไม่โดนน้ำเลย มันก็งามขนาดนี้ บางทีการที่เราใส่ใจมาก เราลดปุ๋ยมาก อันนี้มันเป็นเหมือนการใจจดใจจ่อเกินไปว่ามันต้องออกดอกให้ฉันนะ มันต้องออกดอกให้ฉันนะ แต่ถ้าเรา ไม่โฟกัสเรื่องดอก คือทุกคนก็อยากชมดอกมาแหละ แต่ว่าถ้าเราปล่อยวางแล้วเราไม่โฟกัส มันจะเกิดการรอคอยที่ไม่นาน แต่ถ้าเราตั้งหน้าตั้งตารอคือแบบเมื่อไหร่มันจะออก เมื่อไหร่จะออก มันจะดูนาน อย่างตัวเนี้ย ปีที่แล้วมีลำเดียว พอมีปีนี้มี8ลำ 4-5 ตะเกียง 3-4-5 ตะเกียง ดอกอีก6ช่อ คิดดูว่า ขนาดนี้งามขนาดนี้คิดดู โนปุ๋ย โนการดูแล แล้วก็งาม ดูสิฮะ ใบด่างด้วย แต่ว่าชุดนี้ไม่มีจำหน่ายแล้วนะ ชุดใบด่าง เพราะว่าเก็บส่งน้องหมดแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีอีกชุดหนึ่งก็จะเป็น ดอกสีกลับกันก็คือ จะพูดยังไงอะ ดอกมันจะใหญ่กว่านี้ มันจะเป็นตัว ญาญ่าสเปซ เป็นไม้นิ้วราคาหลักสิบ เดี๋ยวเราจะมาเอามาจำหน่ายกันนะคะแต่ไงก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ นี่ดูกันให้ชัด เทวดาเลี้ยง บางทีไอ้ต้นงามๆใส่ปุ๋ยทุกวัน อาทิตย์ละครั้งตามเวลาสม่ำเสมอก็ไม่งาม งงมากเอาลมพัด ลมพัดไปก้าวหนีค่ะ โอเคนะคะ ก็ยังไงถ้า ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากสนใจจะสั่งซื้อกล้วยไม้ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า